ไอ้นี้อีกเสาหนึ่งครับ ที่ ลุงช่างกำลังทำแต่เนี่ยไม่ได้ขึ้นแปดเหลี่ยมนะขึ้นสี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ขึ้นเสาสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงนี้นะก็ขึ้นแบบนี้ฝั่งนี้เหลี่ยมฝั่งนี้เหลี่ยมนี่เหลี่ยมนี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แต่เมื่อกี้ที่เราดูคลิปที่ผ่านมาขึ้นแปดเหลี่ยม นี่ลุงช่างอะไรเนี่ย
ช่างอนันต์ครับ
พี่อนันต์
ครับ
กับช่างกบ
ครับ
ช่างกดช่างกดเป็นอะไรกัน
เป็นลูกครับ
เอาเป็นลูกโอเคครับอาชีพคือ รับจ้างเหลาเสาหรือว่าทำเสากลม
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาชีพนี้
แต่งเสา
แต่งเสาให้มันกลม
ครับ
อ่าก็
ได้เสากลมเสาเหลี่ยม
อ่าช่างช่าง ช่างอนันต์หรือว่าลุงอนันต์เนี่ย ทำไมต้องขึ้นสี่เหลี่ยม ทำลูกชายทำไมขึ้นแปดเหลี่ยมแล้วเรามาขึ้นสี่เหลี่ยม
ก็ ก็ไอ้นี้เราแบ่งไป
มันอยู่ที่เราถนัดหรือไง
ครับมันได้อย่างนั้น
ได้หมดและระหว่างสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรไวกว่า
ความสวยจะสู้สี่เหลี่ยมไม่ได้
จริงเหรอเพิ่งรู้
ครับ ครับ เพราะเราจะแบ่งได้ไง
และอะไรทำง่ายกว่า
ก็พอกัน
เราขึ้นสี่เหลี่ยมแล้วเรามาขึ้นเหลี่ยมมุม
อ่าทีนี้จะเหลือน้อยแล้ว
อีกทีหนึ่ง อ๋อ ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
แล้วทำไมลูกชายช่างกดถึงไม่ทำสี่เหลี่ยม
ก็มันพลิกยากไง
อ๋อ มันอยู่ที่พลิกยากพลิกง่ายด้วย
ครับ อย่างเรานี่ต้องพลิกรอบหนึ่ง
อันนี้วงวงเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่
ก็สิบครับ
สิบนิ้ว
สิบนิ้วครับ
แล้วหัว
แปดครับ
หัวแปด
ครับ
ถ้าเราจะเอาฝั่งนู้นสิบฝั่งนี้สิบไม่ได้อะ
ไม่ได้เนื้อไม่พอ
เนื้อไม่พอ
ครับ
โอเคครับเอากระพี้ออกหมดใช่ไหม
ไอ้ที่ที่อ่าที่ธงไทยที่เขาแลมเนื้อไม่พอ
อันนี้คือจะเห็นว่าพีออกไปแล้วก็จะเห็นลายไม้แล้ว
อ๋อ
นะ
ครับ
เนี่ยลายไม้สวยงามและแกนในแล้ว นะเพราะนั้นก็จะเอาแกนในออกหมดออกอีกเยอะ
อ่า ออกอีก
ออกอีกเอาหัวมุมนี้
ครับ
ต่อไปก็เอาหัวมุมนี้ออก
เอาเอาเฉพาะที่วงนั้นไว้ครับ
อันนี้ออก อันนี้ออกนี่ออกที่เหลือก็เหลา
ครับ
โอเคครับอันนี้คือทำเสากลมขึ้นแบบสี่เหลี่ยม
จากจาก สี่เหลี่ยมแล้วเดี๋ยวไปแปด
แต่ที่คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ทำเสากลมขึ้น แปดเหลี่ยม
ขึ้นแปดเหลี่ยมไล่ไปเลย
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว มีไหมขึ้นเจ็ด ขึ้นเก้าไม่มีนะยาก
ไม่มีไม่มี
เอาสี่กับแปดอย่างเดียว
ครับ
สี่กับแปดอย่างเดียวโดยช่างอนันต์
ไม่นั่นก็ อ่าไม่นั่นก็สิบหกเลยเหลี่ยมเล็กอ่ะ
ทีม ทีมงานของพี่ไปรัตครับซึ่งวันนี้กิติก็มาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งให้วิธีดูวิธีการขึ้นเสา
ครับ
เสากลมนะการขึ้นก็มีสองวิธีที่ช่างอนันต์กับช่างกดใช้ก็คือ สี่เหลี่ยม
ก็แปดเหลี่ยม
กับแปดเหลี่ยม แต่ทำเสากลมนะ ก็เพิ่งรู้ว่าสี่เหลี่ยมมันง่ายกว่า
ได้
อืม
อ่ะมาแล้วไง เอาเอา
อืม เอาทำต่อ อ้าวดู นี่ขึ้นแปดเหลี่ยมขึ้นสี่เหลี่ยมนะฮะไม่ใช่เสาไม่ใช่เสาเสาเหลี่ยมนะ แต่เป็นเสากลมแต่ขึ้นตัวนี้ขึ้นโดยสี่เหลี่ยม ก็ตีเส้นมาแล้วฮะ ช่างอนันต์ครับช่างอนันต์ สองคนช่างกด พ่อลูก อาชีพรับจ้างเหลาเสา หรือว่าทำเสากลม ประจำอยู่ที่มานไปรับตรงไทย ได้แล้วสิ
ถ้าเราเปิดสี่เหลี่ยมกับเปิดเปิดแปดเหลี่ยมต่างกัน
ต่างกัน
ครับเพราะเราจะแบ่งกับผีให้มันเท่ากัน
อืม
อ่า
มันง่ายกว่าเหรอ
ง่ายกว่า
แล้วได้เนื้อไม้ที่ตามที่ต้องการกว่า
ครับ มันจะแบ่งอันนี้พวกกระพีเนี่ยแต่อันนี้ขาวๆอ่ะ
อืม
พอเปิดไปแล้วมันก็
แล้วอะไรเร็วกว่า
ก็นี่จะดีกว่าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมดีกว่า
ครับพอเราจะแบ่งไม้ได้
อืมช่างอนันต์ทำมากี่ปีเนี่ย
ตกยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบลูกสิบกว่าปี
อ่าสิบกว่าปี
อ้าวแล้วทำไมไปดึงลูกมาทำรายได้ดี
ก็แต่ก่อนมีคนงานไง
อ๋อ
นี่ก็โควิดแล้วก็แยกย้ายกันไป
อ๋อดึงลูกมาทำดีกว่า
ครับ ปัญหาก็น้อยลงหน่อย
เขาเรียกว่าเอินทอง อยู่ในหนอง
ครับ
เรือล่มในหนองทองไม่ไปไหน <laughs> เหนื่อยเนาะ
ครับ
เหนื่อย
ก็ทำทุกวันก็นะ
ทำทุกวัน คนหนึ่งสองเสาสามเสา
ครับ
ไอ้นี่อายุกี่ปีได้สี่สิบได้ไหม
น่าจะสี่สิบ
สี่สิบ นะ
ไม่ต่ำสี่สิบ
ไม่ต่ำสี่สิบเพราะรถดูแล้วลายสวย
ครับ
ลายขึ้นสี่สิบห้าสิบขึ้นของของไพรัชทองไทยไม้อ่อนไม่เอามาใช้
ไม่เอา
นะ สัมปทานมา คือไปซื้อที่ก็สัมปทานขาย
ตอนนี้คุณภาพไง
อืม
ถักไปไม่ได้อายุมันก็ไอ้ข้าวๆมันจะเยอะ
ไม้ไม้สักนี่มันมันแปลกอย่างนะโดนโดนน้ำไม่โดนฝนไม่เปื่อยไม่ผุ ใช่ไหมอยู่ได้นาน
อยู่ได้นาน
ถ้าไม้อื่นนี่ไปเลยใช่ไหม
ไปไป
อืม
ถ้าเป็นไม้เต็งว่าอะไรจะแตก
แตก
ไม่ได้แตก
ไม้สักไม่แตก
ไม่แตกแตกก็แตกน้อย
แต่มันไม่แข็งเหมือนกับไม้เต็ง
ครับ แตกก็แตกน้อย
อืม เหนื่อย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 
กำลังอยู่ตัวแล้วก็พอได้
เออก็ใจมันทำ
หยุดไปต้องสบายนี่ฝนตก
นานๆตอนทำมันได้ก็
น่าจะจะเมื่อยหน่อย
ปวดแขนปวดแข้งปวดขา
ถ่ายเลยเนี่ย
ฮะ
ถ่ายไว้ยังอย่าง
ถ่ายแล้วไม่เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวแต่ตอนนี้ถ่ายนี่ก่อน
อ่า
ให้ได้คลิปก่อนเอาโอเคครับพอประมาณครับนี่คุยกับช่างอนันต์นะฮะ
เตะเตะ อ่า
บากเสาแล้วทีนี้ จะบากอีกเหลี่ยมมันต้องเอียงเครื่องเหรอ
เอียงเอียงเอียงครับ
โอ
ต้องเอียงอันนี้ขึ้นนี่
้ เอียงนี่มันเหนื่อยไหมเอียงกับแปดเหลี่ยมอะไรเหนื่อยกว่านะ
อย่าอีนี้จะเบาแล้ว เดี๋ยวเราจะเลื่อนน้อยแล้วไง
อืม อืมอันนี้มันต้องตีเส้นใช่ไหม
จะไว อ่ะ
ไอตอนเหลี่ยมตีเส้นไหมเดี๋ยว
ตีตีตีแต่มันก็จะได้ครับครับมันยาวไงเราเล็งไม่ค่อยถูก
ถ้าไม่ตีก็ไม่ได้อีกนะ อืมโอเคครับคลิปสั้นๆจากช่างอนันต์ครับ คนเหลาเสา <laughs> เสากลมไม้สักตอนนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ